เจ้าซีเซียมจริงๆมันอยู่ใน
ใน
ท่อเหล็กนี้
ในท่อตัวนี้ใช่
เพราะนี้ก็คือประกอบไปด้วยด้านนอกเนี่ยฮะ ก็จะเป็นเหล็ก
ใช่
นะฮะเป็นเหล็กไอ้ที่เป็นสนิมอยู่ผู้ชมเห็นนั่นนะเป็นเหล็กนะฮะที่เป็นขีดตรงเนี้ย มันก็จะเป็นตะกั่ว เพื่อซับ
เพื่อกำบังรังสี
อ่ากำบังรังสีหรือซับรังสีที่มันจะแผ่ออกมาหลังจากนั้นก็จะเป็นเหล็กอีกชั้นหนึ่งข้างในคุณผู้ชมครับเป็นเหล็กอีกชั้นหนึ่งข้างในแบบนี้นะฮะแล้วต่อจากนั้นก็จะเป็นตะกั่วอีก เพื่อซับชั้นที่สองเหมือนกับกรองอ่ะคุณผู้ชมเหมือนกรองออกมาแล้วหลังจากนั้นไอ้ตัวนี้สำคัญ ตัวนี้มันจะเป็นแคปซูล
ใช่ครับ
เขาเรียกว่าแคปซูลซีเซียมใช่ไหมฮะ
ใช่ครับบรรจุซีเซียม
หรือตรงนี้เขาเรียกเป็นมันเป็นทำมาจาก stainless steel
ใช่ครับ
ก็จะเป็นการซับอีกชั้นหนึ่งด้วย
ครับ
แล้วข้างในเนี่ยถึงจะเป็นผงซีเซียม
ใช่ครับ
ทีเนี้ยถามว่าไอ้ซีเซียมเนี่ยมันอยู่ตรงไหนมันอยู่นี่ฮะ
ใช่ครับ
มันอยู่ในท่อไอ้ท่อเหล็กมันคำถามคือนี่ทั้งก้อนคุณผู้ชมครับ มันหายไป
ใช่ครับ
มันหายไปได้ยังไงแต่ที่แน่ๆประเด็นคือนะฮะมันหายไปเนี่ยแล้วมีคนไปแจ้งความคือวันที่สิบมีนา แล้วพอไปแจ้งแล้วบอกว่าเขารู้ว่ามันหายคือยี่สิบสามกุมภา ถูกไหมฮะซึ่งเขารู้ว่าหายยี่สิบสามกุมภาแสดงว่ามันอาจจะหายไปก่อนหน้านั้นก็ได้ ถ้าไอ้ก้อนนี้ทั้งก้อน มันไปอยู่กับคนโดยที่ไม่ได้มีการผ่าหรือไปอัดอะไรมันจะเป็นยังไงฮะผมถาม
โรงไฟฟ้าฟูกุชิมะฟูกุชิมะในญี่ปุ่น หรือย้อนหลังไปที่เชอร์โนบิลเนี่ย ตัวซีเซียมหนึ่งสามเจ็ดเนี่ยเป็นตัวสำคัญ ถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้เกิดการปนเปื้อนในมนุษย์
คือคือถ้าเกิดพูดถึงญี่ปุ่นก็คือหมายถึงตอนที่เกิดสึนามิตอนนั้นใช่ไหมฮะแล้วจะมีเตาปฏิกรณ์สักอย่างโรงงานใช่ไหมฮะแล้วก็เหมือนกับมันมันรั่วออกมาหลังจากที่แบบมีแผ่นดินไหวอันนั้นเนี่ยมันทำให้มีการแผ่รังสีออกไปก็คือเป็น
ใช่ใช่ ใช่ ฮะ ครับ หนึ่งหนึ่งในจำนวนนั้นเนี่ยก็คือซีเซียมหนึ่งสาม
ก็คือซีเซียมนี่เหมือนกัน
สารกัมมันตรังสีที่ออกมา
เพียงเพียงแต่ว่าอยาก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 จะให้บอกว่าหายไปกับกับโรงไฟฟ้านิวเคลียร์เนี่ย
มันต่างกัน
มันคนละสเกลกัน
ไอ้นุ่นใหญ่มาก
ใหญ่มากแต่ตัวเนี้ยมันเล็กนะฮะแต่มันเล็กเนี่ยเราเราก็ต้องถึงเล็กแต่ก็ไม่ได้หมายว่ามันไม่มันปลอดภัยมันต้องระวังในกร
อ่า
แรกเลยคือตามหาให้เจอหาแล้วมันอยู่สภาพเป็นยังไงมันโดนแกะหรือยังถ้ายังไม่แกะอาจจะโอเคพอมั่นใจนะเหล็กข้างนอกมันเป็นสนิมแต่ข้างในมันมีตะกั่วมันยังกันรังสีได้ถ้าแกะแล้วเรื่องใหญ่เราจะเก็บยังไงแล้วตอนนี้มันก็คำถามมาถึงว่ามันไปหลอมแล้วหรือเปล่านี่เรื่องใหญ่กว่าอีกครับ
โอเคทีนี้คุณผู้ชมครับคือไอ้ก้อนเนี้ยมันหายไปแล้วล่ะ นะมันหายไปแล้วทีนี้เขาก็ไปตามหากันในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยก็ตามหาเท่าไหร่ก็ไม่เจอสุดท้ายแกะรอยไปถึงว่าไปเจอโรงหลอมแห่งหนึ่งใช่ไหมฮะอาจารย์แล้วปรากฏว่าโรงหลอมแห่งนี้เขาบอกเลยบอกว่าอ๋อใช่ไอ้อันเนี้ยมีคนเอามาขายผมละ ผมหลอมไปละ เข้าเตาไปละ
อือฮึ
แล้วรวมกับเหล็กอันอื่นออกไป
ครับ
โอ้โหอันนี้ขอโทษอาจารย์คือชาวบ้านบอกอ้าวแล้วทำยังไง
มันคือซีเซียมหนึ่งสามเจ็ดแต่มันคือตัวที่หายไปหรือเปล่าอันนั้น
อ่ะอันเนี้ย
ต้องพิสูจน์ต่อ
เนี่ย ไอ้ตรงนี้คือสิ่งที่น่ากลัวคุณผู้ชมฟังดีๆนะคือตอนเนี้ย เรากำลังอนุมานว่าไอ้เจ้าก้อนซีเซียมก้อนนี้ที่เรากำลังพูดถึงเนี่ย ที่มันหายไปเนี่ยมันถูกหลอมไปในไอ้เบ้าหลอมนั้นจริงไหม
ครับ
เพราะยังยืนยันไม่ได้แต่ถามว่ามีการไปตรวจสอบบริเวณนั้นเอาเครื่องไปตรวจสอบแล้วไปเจอไอ้เจ้าฝุ่นแดง
ครับ
ถูกไหมฮะเพราะไอ้ซีเซียมพอมันหลอมไปปุ๊บมันจะกลายเป็นฝุ่นแดง
คือถึงจริงก็น่ากลัวและไม่จริงก็น่ากลัวอีก
อ่า เพราะไม่เจอ
เพราะคือไม่เจอก็ไม่เราเอาแปลว่ามีก้อนที่สองมีก้อนที่สามมันโดนเข้าไปเหรอคือตอนนี้หลักฐานเนี่ยเรามีแค่ว่าเครื่องวัดอย่างที่ท่านอาจารย์บอกเลยคือเครื่องวัดมันไม่ใช่แค่ไกเกอร์ที่บอกว่าติ๊ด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 แต่มันระบุได้ว่าคือตัวไหนเหมือนเหมือนเรานิ้วมือ
อ่ะ อืม
แล้วมันระบุได้ว่าโอเคเราเจอซีเซียมหนึ่งสามเจ็ดนะเราเจอตรงกองเหล็กนี้นะเราเจอตรงเตานะเราเจอตรงถุงฝุ่นแดงนะแต่เราไม่รู้ว่ามาจากแท่งนี้หรือแท่งไหน
อืม
มีกระบวนการทางนิติวิทยาศาสตร์
อนุญาต
ครับ
ที่สามารถที่จะพิสูจน์ได้ว่าไอ้ตัวซีเซียมที่เราเจอที่โรงหลอมเหล็กเนี่ยมันใช่ตัวซีเซียมหนึ่งสามเจ็ดที่มันหายไปหรือเปล่าคือเรามีกระบวนการสามารถตรวจพิสูจน์ได้อยู่
อืม อืม
นะครับ
นะฮะ
ยังตอบไม่ได้ ต้องใช้กระบวนการทาง
ไม่มีใครตอบได้
ผมนะผมเห็นด้วยแต่เราต้องเราต้องรอตรงนั้นใช่
วิทยาศาสตร์ นิติวิทยาศาสตร์ตรวจพิสูจน์ก่อนถึงจะบอกได้ครับ
เอาง่ายๆฮะมัน
ครับเชิญเชิญ
การที่มันแผ่รังสีออกมาเนี่ยจริงๆมันไม่ได้เยอะมากเท่าที่ทางปสถ้าเกิดเป็นแท่งนี้นะครับ based on ข้อมูลที่ได้นะครับมันจะปล่อยออกมาที่ระยะสามสิบเซนติเมตรด้านที่มันเปิดเนี่ยอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบเก้ามิลลิซีเวิร์ตต่อชั่วโมงนะครับที่เราไปคุยกันว่ามันน่ากลัวเหมือนเชอร์โนบิลเนี่ยมันต้องดูว่า ความแรงของมันเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่นะครับจากข้อมูลเนี่ยนะครับถ้าเป็นแท่งนี้จริงๆนะครับความแรงของมันอยู่ที่ประมาณสี่สิบเอ็ดมิลลิคูรีเพราะฉะนั้นเทียบเท่ากับตัวซีเซียมโดยน้ำหนักนะครับผมจะเทียบกับเชอร์โนบิลนะครับเมื่อคำนวณ specific activity แล้วเนี่ยมันจะได้น้ำหนักของซีเซียมอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์สี่เจ็ด นะครับมีทศนิยมศูนย์หน้าข้างหน้าสามตัวคือประมาณ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ห้า กรัมนะครับขณะที่ที่เชอร์โนบิลเนี่ยตอนที่มันระเบิดเนี่ยมันปล่อยซีเซียมออกมาถึงยี่สิบเจ็ดกิโลกรัมเพราะฉะนั้นในเคสของอุปกรณ์เหล่านี้เนี่ยปริมาณรังสีที่มันสามารถปล่อยออกมาได้เนี่ยมันน้อยกว่าเชอร์โนบิลอยู่ประมาณห้าสิบเจ็ดล้านเท่าซึ่งอุปกรณ์ที่เราใช้ทางอุตสาหกรรมพวกนี้นะครับระดับความแรงมันจะไม่เยอะไม่เหมือนไปหลอมแล้วมีฝุ่นออกมาจริงๆเนี่ยนะครับด้วยปริมาณระดับนี้เนี่ยผมไม่ไม่กังวลว่ามันจะเป็นอันตรายในวงกว้างอย่างเช่นมีข่าวว่ามันจะปลิวไปหลายสิบกิโลหลายเป็น หนึ่งพัน กิโลซึ่งมองว่าถึงเหมือนออกไปจริงๆนะครับด้วยระดับปริมาณ activity ระดับนี้เนี่ยมันจะถูกเจือจางให้อยู่ในระดับพื้นหลังของไอตัว background radiation ซึ่งปกติเราได้รับรังสีอยู่แล้วแต่มันไม่ได้ความมันไม่ได้หมายความว่ามันไม่อันตรายเลยอันตรายเนี่ยจะจะเกิดกับคนที่อยู่ในระยะใกล้นะครับก็คือเราจะต้องไปสัมผัสมันนะครับทีนี้คนที่ไปอยู่ใกล้มันนะครับแล้วผิวจะเกิดอักเสบบวมแดงจากไอตัวรังสีเนี่ยจะต้องกอดมันไว้ประมาณสิบห้าชั่วโมงครึ่งซึ่งซึ่งมองว่าตรงนี้มันอาจจะเป็นไปไม่ได้ที่เราจะไปกอดมันนานขนาดนั้นนะครับแต่ อย่างไรก็ตามไม่ได้แปลว่ามันปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือคนที่เข้าไปสัมผัสเนี่ยจะต้องตรวจสอบนะครับ ว่าใครไปสัมผัสมันบ้าง แล้วเราต้องมาประเมินว่าเขาได้รับปริมาณรังสีไปที่เท่าไหร่
อืม
นี่คือผลของร่างกายนะครับ แต่อีกตัวหนึ่งที่เรายังมองไม่เห็นในวันนี้ก็คือความเสี่ยงจากการเกิด เอ่อ ความเสี่ยงในการเกิดมะเร็งจากรังสี ซึ่งเอ่ออะไรก็ตามที่เป็นปริมาณรังสีที่มันนอกเหนือจากปริมาณรังสีจากธรรมชาติเนี่ยมันสามารถทำให้เกิดมะเร็งได้ แต่ว่าอัตราในการเกิดมะเร็งเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อ หนึ่งพัน มิลลิซีเวิร์ตนะครับ ซึ่ง ซึ่งในเคสนี้เนี่ยมัน มันอยู่ในระดับที่ต่ำกว่านั้นมากครับ มันก็อยู่เป็นแบบ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์เปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับเพราะเอาอนุมานง่ายๆคือไม่ต้องกังวลใจเลยถ้าเกิดว่ามันมีการถูกหลอมไปแล้วกลายเป็นฝุ่นแดงด้วยปริมาณเท่านี้ถูกไหมฮะ
ถูกต้องครับ ถ้า ถ้าในเคสที่ ในเคสนี้นะครับ ถ้ามันเป็นแท่งนี้จริงๆ มีการวัดปริมาณรังสีเท่านี้จริงๆเนี่ย ผมมองว่าอันตรายจะเกิดขึ้นเฉพาะในวงแคบ ก็คือคนที่ได้ไปสัมผัสมัน หรือว่าไปสูดฝุ่นไอ้ตัวที่มันออกมาหลังจากเอาไปหลอมแล้วนะครับ ซึ่ง
ทีเนี้ยถ้าเกิดลอยออกไปในระยะเวลาในระยะแบบทางประมาณสักห้ากิโลสิบกิโลแล้วมันตกมากับฝนแล้วปลาไปกินน้ำแล้วเรามากินปลาอันนั้นก็ไม่มีผลอะไรถูกไหมฮะ
เอ่อ คือ คือถ้าปริมาณรังสีระดับนี้เนี่ยนะครับ มันจะถูกเจือจางในธรรมชาตินะครับคือปกติเรานั่งอยู่
อืม
อยู่เฉยๆ เราได้รับรังสีจากธรรมชาติอยู่แล้ว แต่ว่าด้วยปริมาณระดับนี้เนี่ย ผมไม่กังวลว่ามันจะไปก่อ เอ่อ เหตุเหมือนพวกเชอร์โนบิล เพราะว่าสเกลมันต่างกัน อย่าลืมว่าเคสนี้ไม่ใช่เตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์ระเบิดนะครับ
ครับ
มันเป็นแท่งอุปกรณ์ที่เราใช้ทางอุตสาหกรรม ซึ่งปริมาณรังสีมันมีอยู่จำกัดอยู่ อยู่ช่วงหนึ่ง ไม่งั้นเนี่ยมันเอาไปใช้โดยที่ไม่มีการป้องกันอันตรายอย่างสูงสุดเนี่ย มัน มันคงคนละประเด็นกันนะครับ แต่ว่าอย่างไรก็ตาม
ครับ
ถามว่ามันมีอันตรายไหม คำตอบคือมีอันตรายสำหรับคนที่เข้าไปใกล้มันครับ